เนี่ยตรงนี้อย่าเดินเหยียบนะ ต้องต้องเปลี่ยน
มาเด้อพี่น้องเลย ผัด ผัดปลาดุก ปลาดุกเลย ปลาดุกตกใจ
ตลาด
อะไรปลาดุกตกใจ ปลาดุก อุ้ย ตอนแรกแล้วก็ ผัดพริกแกงก่อนเลยหอมๆ มาเด้อ มาวันนี้ เดี๋ยวนี้ได้อะไรกินกันเถอะ ไหนบอกทุก เดี๋ยวบอกกระดาเด้อได้อะไรกินกัน วันนี้เปลี่ยนที่เด้อไม่ได้ทำหน้าบ้าน วันนี้มาทำในครัว วันนี้มาทำในครัว เดี๋ยวนี้
แต่
ผัดพริกแกงหอมแหละ นี่ปลาดุก ดูสิ ปลาดุกทอดกรอบ ใส่ปลาดุกไปเลย ครับ ใส่น้ำทีนี้
ใส่ไฟแรงนะ
สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเด้อ ชอบแบบไหนทำแบบนั้น ชอบแบบนี้ทำแบบนี้
น้ำมันหอยใส่ไหมพ่อ
ใส่จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆชอบเพชรใส่เพชรชอบหวานใส่น้ำตาล ชอบเค็มใส่น้ำปลา
แล้วเขียวใส่ไหม
ใส่จ้ะ แม่เป็นไงล่ะ ดอกแรกกระจามเลย วันนี้ที่มาทำกับข้าวเพราะว่าพรุ่งนี้ ทำโอที เลยมาทำวันนี้
ปรุงเลยไหมหรือว่ารอมัน
หรือ รอมันเดือดก่อน ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับแล้วค่อย ใส่ ผัดปลาดุก ผัดปลาดุกกระทะน้อยๆ
มะเขือใส่ทีหลังแต่ใส่แล้วเราก็ปิดฝา
ใส่
หรือว่า
แต่ พ่อถ้าพ่อพ่อจะใส่มะเขือก่อน ใส่มะเขือตอนปิดฝาฝาก็ได้ยังไงก็ได้
ว่าทำไมปิดฝามันจะดำ ฮะ ไปเล่นได้เลยลูก อ่ะ
ไปสิ
กินอิ่มยัง ไปดูเขาเข้าบ้านหนูได้เอารองเท้ามาไหม
เออ แล้วก็ปรุง ใส่รสดี ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
พ่อพ่อพ่อแม่
อื
อืม
มจะจามนะจะฉุนนะ
เอา แล้วก็ ใส่ชูรส แล้วแต่ชอบอันนี้ใส่
ว่าหนูอยากใส่อ่ะ
อืมหนูค่อยช่วยแม่ตำส้มตำก็พอ
แล้วก็ใส่ฝาเขียว น้ำปลามานิดนึง
น้ำปลา
พ่อ
ครับ ระวัง
ทำอะไรเนี่ย
ระวังฉุนนะลูก
พ่อทำอะไร
พอทำผัดปลาดุกครับ เออสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ใครดู
ฮะนั่นไงมีคนดูหนูอยู่นะเอาหนู
นั่นเอง
ใคร
หลบหนูหลบเร็วเดี๋ยวพริกกระเด็นใส่
พ่อใครดูหนู
นั่นเอง
ใคร
นั่นดิหนูก็มองดูจากใครล่ะ
ผู้ชมดูต่อไป
ต่อไปนี่ใส่เครื่องผัดชา
ใครผู้ชมดูแล้ว
ใส่ปลาดุก
นี่เครื่อง
ผู้ชมดูใคร
เครื่องผัดชา มีพริกกระชายใบมะกรูดพริกไทย
อืมครบเครื่องถาดเดียว
พริกไทยอ่อน พริกไทยอะไรนะไทยพริกไทยเม็ดแล้วก็ใส่พร้อมกันเลยทีเดียวบัมให้
วาง
ไปซะแล้วผู้ช่วย
ช่วยฉุนแล้วไปแล้ว น่ากินมาก
หนัก
ได้
หนักเค็มหนักหวานปรุงเอาเดอร์ตามชอบ
ผัด ผัดแบบแห้งเหรอพ่อ
สูตรไทยสูตรมัน ผัดแบบแห้งจ้ะ เดี๋ยวใส่มะเขือไปแล้วน้ำจากมะเขือก็จะไหลออกมาอีก เดี๋ยวรอ จะอะไรกินก็บอกพิมพ์บอกกันดาเด้อ แต่ที่เอามาทำกินเด้อ ปลาดุก มาสดจ้ะมะเขือมาจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวก็ใส่มะเขือไปเลย มะเขือดิ ใครชอบกินก็ใส่หลายๆฉันนี่ยังชอบ
ชอบปลาดุกเหรอ
มะเขือ
เขือให้ยากิน
ก็เดี๋ยวกินมะเขือ
ปิดฝาไว้หรือว่าไม่ต้องปิด มันไม่ดำเหรอพ่อ
นะ
มันไม่ดำเหรอ
แต่ว่าสุกมันก็ดำอยู่ดีเลย น้ำพริกมะเขือมันก็ใส่พร้อมกันเลย แต่ว่า มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
เอา
ชอบ
ยกกระทะไปให้เขาดู
นี่ ผัดปลาดุกมะเขือผัดชา